ผมจะเอาชีวิตรอด100วันกับซอมบี้กันนะครับผม คือต้นไม้มันจะแปลกๆหน่อยเดี๋ยวก็ช่างมันเถอะ มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ก็แค่เปลี่ยนเป็นเหมือน skin รั้วโอเคดูได้เลย เมื่อตัวแรกใกล้ตายตัวที่สองก็มาถึง และน้องผมก็หลุด เมื่อผมเกิดใหม่แล้วก็จะไปบวกแต่ผมก็คิดว่าไม่ไหวก็เลยหนี ใช่ครับมันรู้ ผมก็เลยวิ่งหนีไปที่หมู่บ้านร้าง เมื่อผมมาผมก็เลยขโมยของสักนิดสักหน่อย เมื่อผมวิ่งเข้าไปผมก็เจอชาวบ้านซอมบี้ เหตุผลที่มันไม่ออกมาเพราะมันกลัวแดดฉลาดมาก ผมสู้มันไม่ไหวก็เลยโดนมันกระชากออกมา แต่ผมก็ไม่ลดละความพยายาม ผมเจอบ้านแล้วล่ะนะตอนเนี้ย ในระหว่างที่ผมจัดบ้านผมก็รู้สึกว่าผมอยากทำฟาร์ม ซอมบี้ หรืออะไรนะห้ามปลอดภัยขึ้น ผมก็เลยคราฟตุกคราฟเอาไว้ สร้างสแลบ เมื่อมันใกล้มืดผมก็ จะกลับบ้านสักหน่อยแต่ผมก็เผลอหลง เพราะว่าในตอนนั้นผมมองไม่เห็นจริงๆมันมืดเกินไป ผมก็บังเอิญไปเจอลูกชาวบ้านไอ้เด็กเปรตนั่นแหละ มันไล่ฆ่าผมผมมองไม่ค่อยเห็นในตอนนั้นก็เลยตีมั่วๆไปก่อน แล้วก็แตก ตัดมาอีกทีผมกลับไปเอาของแต่ผมตัดเอาไว้แล้วผมก็เอาของมาวางไว้และแผนที่ผมต้องการได้สำเร็จ แล้วก็ตัดมาอีกทีจนถึงวันที่2แล้วด้วย เพราะว่าผมนั้นไปทำอะไรมาก็ไม่รู้ แล้วเมื่อผมฆ่าซอมบี้ตัวแรกเสร็จตัวที่2ก็มา ผมก็เลยจัดการไปสักดอก ผมต้องระวังตัวเขาว่าไอ้จากซอมบี้เด็กมันยังไม่ตายไง ผมก็เลยระแวงไว้ก่อน จากการผมฆ่าซอมบี้เมื่อกี้แล้วมัน drop เหล็กผมก็เลยสร้างลูก มันค่อยปลอดภัยขึ้นมาหน่อย แล้วผมก็ขุดเหมือง ขุดนานมากในตอนนั้น ผมก็เลยมาเปลี่ยนไปขุดหินขุด ให้ขุดหิน แล้วมันก็ผ่านไปจนถึงวันที่9ผมเจอ diamond ขยะแบบขยะโคตรโชคดีเลย ใครจะโชคดีไม่มากกว่าผมแหละ ดีมาก เมื่อผมขึ้นมาสำเร็จ ผมก็เลยรีบมาคราฟของขอให้ผมได้อย่างเยอะเลย ถือว่าดีมาก ผมก็เลยวางเตาเผาไว้นี่แล้วก็เผาเหล็กที่ผมได้มา ผมก็เลยจะ craft อะไรสักนิดๆหน่อยๆ เมื่อผม craft เสร็จก็มาดูว่าผม craft อะไรได้บ้าง ว่าอย่างเยอะเลย ตอนนี้ผมกลายเป็นหน่วย SCP ไปแล้ว <laughs> โอ้ ลืมไป add-on นี้มีปืนเลยนะ ผมก็เลยพร้อมลุยแล้วล่ะ หลังจากนี้ผมจะไม่รู้นะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนี้ผมจะไม่มีอะไรมาก ผมก็แค่มาวางเตียง เอาของที่เผาแล้ว แล้วก็เปลี่ยนใหม่ <sighs> จบแล้วแหละนะ มาเจอกัน EP หน้านะครับผม ผมก็จะเปลี่ยนอะไรต่างๆ